อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะกลับมาพบกับกิจกรรมวันศุกร์นะคะครูรอวันนี้นะคะก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะที่มีชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ เรียนรู้ชีวิตสัตว์ค่ะ
ค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้ในเรื่องอะไรคะครูรอ
วันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสัตว์ที่เป็นอันตรายค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะครูล้อก่อนที่เราจะไปเรียน
อืม
เราไปอ่านดูอาพร้อมกันก่อนค่ะ
ค่ะเด็กๆไปอ่านดูอาพร้อมกันเลยค่ะ
มาฮาซา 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 ฮาซา ยะดุนนี่คือมือ นี่คือมือ นี่คือมือที่อัลลอฮ์ให้มา นี่มือซ้าย นี่มือขวา สองมือเอาไว้ขอดุอา ร็อบบิชเราะห์ลี ศอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนีอิลมัน วัรซุกนีฟะฮมา อามีน โอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อามีน
อ่าครูรอคะวันนี้จะเรียนรู้เรื่องสัตว์ที่เป็นอันตรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูล้อ
เดี๋ยวให้ครูรอลองบอกหน่อยสิคะว่าเป็นยังไงอะคะสัตว์ที่เป็นอันตรายอะค่ะ
ค่ะ สัตว์แต่ละชนิดนะคะมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ต่อเราสุนัขแมวบางตัวก็มีนิสัยที่ดุร้าย
อืม ค่ะ
อาจทำอันตรายเราได้เช่นกันค่ะ ส่วนสัตว์ที่มีพิษก็อย่างได้แก่งูตะขาบแมลงป่อง
งู
ผึ้งต่อแตนค่ะ เป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะ
ค่ะ
เด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะ ไม่เข้าใกล้สัตว์ที่มีพิษเหล่านี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของเด็กนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยใช่ไหมคะครูรอ
ใช่ค่ะครูล้อ
เดี๋ยวเราไปฟังเพลงแล้วก็ทำท่าประกอบตามคุณครูเลยค่ะ
ค่ะ
มาพวกเรามาฟังเสียงลูกสัตว์ สารพัดเสียงร้องมากมายเมียวเมียวเมียวเสียงแมวตัวลายวัวตัวใหญ่ร้องมอมอมอ เจ้าหมูตัวอ้วนร้องอูดอูดอูด เป็ดเดินมาร้องกาบกาบกาบ เจ้าหมาเห่าห้อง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  นั่นเจ้าไก่โต้งขันเอกอีเอกเอกเหมียวเหมียวมอมออูดอูดกาบกาบห้องห้องเอกอีเอกเอก เหมียวเหมียวมอมออูดอูดก บกาบห้องห้องเอกกี้เอกเอก
เด็กๆได้ฟังแล้วทำท่าตามคุณครูทันไหมเอ่ยทันไหมคะ
น่าจะทันนะคะเด็ก
ทันแน่ๆเลยนะคะอ่าแล้วนะคะมีคำถามนะคะหลังจากที่ฟังเพลงไปแล้วนะคะครูรอคะเมื่อกี้คุณครูรอบอกว่าจะถามคำถามเด็กๆตั้งใจฟังคำถามนะคะ
ๆค่ะ ค่ะ
มีสัตว์อะไรในเนื้อเพลงบ้างเอ่ย
ครูไม่บอก
เฮ้ยตัวอะไรเอ่ย
ครูทำท่า
อะไรบ้างคะอุ้ย
อุ้ยมากันใหญ่ละ
มากันโอ้
อืม
ตัวอะไรบ้างคะเด็กๆก็จะมี
เหมียวเหมียวคือตัวอะไรคะ
เสียงเมียวเมียวคือตัวอะไรคะ
แม
แมวนั่นเองค่ะแล้วก็
ว มอมอค่ะครูโม
ตัวอะไรเอ่ยวัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วัวนะคะแล้วตัว
อูดอูดค่ะตัวต่อไป
ตัวอะไรเอ่ยเด็กๆหมูนั่นเองนะคะแล้วที่ร้องก้าบก้าบตัวอะไรคะครูรอ
เป็ดค่ะ
เป็ดนะคะแล้วตัวอะไรเอ่ยที่ร้องเสียงดังๆไหนครูรอร้องให้ฟังสิคะ
ห้องห้อง
โอ้โหคล้ายค่ะแต่ยังไม่ <laughs> อ่าตัวนี้คือตัวอะไรคะเด็กๆสุนัขหรือว่าหมานั่นเองนะคะต่อไปตัวสุดท้ายตัวอะไรคะ
ดังไปไหม เอกกี้เอกเอ
นั่นก็คือไก่นั่นเองค่ะครูรอมีแมวมีวัวมีหมูมีเป็ดมีสุนัขแล้วก็มีไก่ใช่ไหมคะ
ก ค่ะ แล้วก็มีไก่ใช่ค่ะ
เด็กๆลองทำเสียงสัตว์ชนิดอื่นๆที่ไม่ซ้ำในเนื้อเพลงได้ไหมคะ
อื
อ่าลองทำดูนะคะถ้าให้ครูรอทำครูรอจะเลือกทำตัวอะไรอีกตัวหนึ่งคะ
ม ตัวอะไรดีนะเป็นเป็น
ตัวอะไรคะเด็กๆตัวใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นสัตว์ป่าค่ะคุณ ใช่ค่ะ
ช้างนั่นเองค่ะ
ใช่
อ่านะคะเด็กๆลองดูนะคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างที่เด็กๆรู้จักแล้วก็ไม่มีในเนื้อเพลงลองทำเสียงนั้นดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะครูรอคะวันนี้เราก็บอกไปแล้วว่าจะเรียนในเรื่องของสัตว์ที่มีอันตรายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีหลายอย่างมากเลยใช่ไหมคะสัตว์แต่ละชนิดนะคะครูรอมีทั้งมีประโยชน์และก็โทษนะคะต่อเราเลย
ใช่ค่ะคุณ
สุนัขและแมวบางตัวก็มีอันตรายนะคะ
ใช่ค่ะ
มีนิสัยดุร้ายยิ่งแมวนะคะถ้าไม่ได้รับวัคซีนนะคะบางตัวถ้าเราโดนกัดโดนข่วนเราต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าด้วยนะคะเด็กๆบ้านไหนเลี้ยงแมวก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วสัตว์บางชนิดดุร้ายเนี่ยอาจทำอันตรายเราได้นะคะ
ใช่ค่ะคุณ
ส่วนสัตว์มีพิษเช่นงูตะขาบแมลงป่องผึ้งต่อและแตนนะคะเราก็ควรหลีกเลี่ยงไม่ให้ไม่เข้าใกล้นะคะสัตว์ชนิดสัตว์พวกนี้นะคะเพราะว่าเป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะครัวครัวขอเสริมนิดนึงค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหน้าฝนนะคะก็คือสัตว์มีพิษเนี่ยเขาอาจช่วงฝนตกเขาอาจจะหนีน้ำมาอะไรอ่ย่างเงี้ยนะคะเด็กๆต้องระวังให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นตะขาบงูอะไรแบบเนี้ยค่ะช่วงนี้ต้องระวังพิเศษ
ค่ะ ใช่ ใช อืม เดี๋ยวครูล้อจะทายดีกว่าว่าสัตว์ที่เราพูดชื่อต่อไปนี้เป็นสัตว์เป็นอะไรเป็นตัวอะไรนะคะ
ค่ะ
อ่าเด็กๆพร้อมนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย ติ๊ง
อ
อ่าตัวอะไรคะ
ื ม ตัวอะไรนะ
มีพิษด้วยนะคะ
นั่นก็คือ
งูนั่นเองค่ะ
งูนั่นเองค่ะ
ต่อไปตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย
ต่อไป
อ่ามีปีกด้วยค่ะครูรอ
อะไรเอ่ย
ตัวอะไรคะเด็กๆ
ต้องบินได้ใช่ไหมคะ เพราะมีปีก
ตัวอะไรคะ นกนั่นเองค่ะ
นกนั่นเองค่ะ
ตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย ติ๊ง
ตึ้ง
ตัวอะไรคะครูรอ มีปีกเหมือนกัน ตัวเล็กๆบินไปบินมา เด็กๆตอบได้ไหมคะ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ผีเสื้อนั่นเองนะคะ
ผีเสื้อ ค่ะ
อ่า ต่อไปคือตัวอะไรคะครูรอ
โอ้มีขาเยอะมากเลย
มีขาเยอะแยะมากเลยค่ะ
ตะขาบนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตัวต่อไปนะคะ
ดูสิคะโห
เด็กๆเคยเห็นไหมคะ
อาจจะเป็นสัตว์หายากนิดนึง แต่ว่าเด็กๆต้องเรียนรู้นะคะ เผื่อว่าไปเจอค่ะ นั่นก็คือ
ใช่เพราะเป็นสัตว์มีพิษนะคะ
แมงป่องนั่นเองค่ะ
แมลงป่องนะคะใช่ค่ะ และตัวนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้ชอบดูดน้ำหวานนะคะครูรอ
ใช่ค่ะ
มีลายดำขาวดำเหลืองนะคะ
ค่ะ
ถ้าโดนต่อยก็จะต้องเจ็บนะคะมากๆเลยตัวอะไรคะครูรอ
ใช่ค่ะ ผึ้งนั่นเองค่ะ
ผึ้งนั่นเองนะคะ และตัวต่อไปค่ะ ร้องเหมียวเหมียวค่ะ
แมวค่ะคุณเหรอ
แมวนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะครูรอ
หู
มีหูยาวๆนะคะ
ยาวๆค่ะ
นี่เลยค่ะ กระต่ายนั่นเองค่ะ
กระต่ายค่ะ
เด็กๆคะสัตว์เหล่านี้นะคะ มีทั้งเป็นสัตว์อันตราย มีพิษ
ค่ะ
แล้วก็บางตัวก็ไม่มีพิษนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเล่นได้ แต่บางตัวก็ต้องอยู่ให้ห่างไกลนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวครูรอจะมีคำศัพท์มาแนะนำเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ งูค่ะ snake snake S N A K E snake งูค่ะ คำที่สองนะคะ ผึ้ง bee B E E bee ผึ้งค่ะ คำสุดท้ายนะคะ แมงป่อง scorpion scorpion S C O R P I O N scorpion แมงป่องค่ะ
เด็กๆอ่านตามทันไหมคะ ลองฝึกอ่านดูนะคะ ทั้งสามคำศัพท์นี้เป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีดุอานะคะ ดุอาป้องกันภัยจากสัตว์ร้ายนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามนะคะ
ค่ะ
อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามะตีมินชัรรีมาคอละเกาะ ความหมายนะคะ
ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองด้วยพระดำรัสของอัลเลาะห์ให้พ้นจากความชั่วร้ายของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้าง
ดูอานี้นะคะ เด็กๆก็จะต้องอ่านนะคะ เมื่อจะเดินทางไปไหนก็ตามที่มันเป็นที่รกๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อขอความคุ้มครองนะคะ
ใช่ค่ะ
จากอัลเลาะห์นะคะ ค่ะครูรอเดี๋ยวเราไปสรุปเนื้อหาในสารนิทัศน์กันดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะครับ
อ่าเด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูนะคะ วันนี้นะคะ สารนิทัศน์ของเรานะคะ ก็เป็นเรื่องของสัตว์ที่เป็นอันตราย เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันบอกนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆตอบดังๆนะคะว่าสัตว์ชนิดใดเป็นอันตราย ครูจะให้เขียนเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรดีคะครูรอ กากบาทนะคะ ส่วนอันไหนที่ไม่เป็นอันตรายก็เป็นเครื่องหมายถูกแล้วกันนะคะ อ่า ต่อ ตัวนี้ตัวอะไรคะ เด็กๆ เห็นไหมเอ่ย
เห็นไหมเอ่ย
กระต่ายนะคะ กระต่ายเป็นสัตว์ที่เป็นอันตรายไหมคะ ครูรอ
อันตรายไหมเอ่ย เราเอาจะมาจับเล่นนะคะ เรามากอดได้
ได้ไหมคะ ได้นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ
ค่ะ
อ่า ให้ครูรอขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปตัวนี้คืออะไรคะ เมื่อกี้ที่คุณครูบอกไปแล้ว
อุ้ยเหมือนที่ครูเราบอกมีสีดำกับสีเหลือง
สีเหลืองนะคะ ชอบดื่มน้ำหวานด้วย
อุ้ยแล้วรูก้นแหลมมากเลยค่ะ
อ่า ก็คือผึ้งนะคะ ผึ้งเป็นสัตว์ที่มีอันตรายไหมคะครูรอ
มีค่ะ
อ่า ผึ้งนะคะ เป็นสัตว์มีอันตรายนะคะ มันสามารถที่จะต่อยเรานะคะ ก็คือจะปล่อย เอ่อ หนามตรงเนี้ยมาโดนเรา เราก็จะเจ็บ แล้วก็จะปวดมากๆเลยค่ะ ต่อไปตัวที่สามนี่ค่ะ ครูรอคะตัวอะไรเอ่ย
อุ้ยครูเรากลัวเลยอ่ะ
มันคืองูนะคะเด็กๆ
ค่ะ
เด็กๆถ้าพบเห็นงู ต้องหนีนะคะ งูเป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะ
ค่ะ มีพิษนะคะ
มีพิษ ไม่ควรเข้าใกล้นะคะ ต่อไปค่ะ ปีกสวยๆ ชอบดื่มน้ำหวาน ตัวอะไรคะเด็กๆ
โอ้ยสวยมากเลย
ผีเสื้อนั่นเองค่ะ ผีเสื้อเป็นสัตว์มีอันตรายไหมคะครูรอ
โอ้ยครูล้อเคยเลี้ยงครูล้อเคยมาที่ห้องครูล้อ
ครูรอครูรอเคยเลี้ยงค่ะ ผีเสื้อเป็นสัตว์ไม่เป็นอันตราย ไม่มีอันตรายนะคะ
ค่ะ
เป็นสัตว์ที่สวยงามมากเลยค่ะ ครูรอน่ารักนะคะ ต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเอ
โอ่้ยมี
ย นี่เห็นไหมคะ เด็กๆ เด็กๆอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นนะคะ
ชาครูล้อมีก้ามเหมือนปูเลยอ่ะ
ไม่ใช่ปูนะคะ เด็กๆมันคือแมงป่องนะคะตัวนี้อันตรายมากๆนะคะ
ไม่ใช่ปูนะคะเด็กๆค่ะ
ถ้าโดนกัดหรือโดนต่อยเนี่ยนะคะ อาจถึง
เขาใช้ตรงนี้ต่อยใช่ไหมคะแล้วพิษเขาก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยอันตราย
ใช่ค่ะเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ถ้าเจอนะคะ ก็ให้หนีแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ตัวต่อไปค่ะครูรอ
อุ้ย
นก
นกนั่นเอ
นั่นเอ
ง
ง นกเป็นสัตว์ไม่อันตรายค่ะครูรอ
ค่ะ
เราสามารถเลี้ยงนกนะคะ ไว้ดูเล่นได้นะคะ
บ้านครูรอมีไว้ค่ะ
บ้านครูรอเลี้ยงไม่ได้ค่ะ บ้านครูรอมีแมวเยอะมากค่ะ
อืมบ้านครูรอเลี้ยงแมวไม่ได้ค่ะ
อ่า ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆน่ารักมากเลย
โอ
ตัวอะไรคะ
้ เมื่อกี้ที่อยู่ในเพลงเราด้วยนะคะครูรอ
ใช่ค่ะ ร้องเหมียวเหมียวค่ะ มันคือแมวนะคะ เด็กๆ เด็กๆน่าจะรู้จักนะคะครูรอ แมวเป็นสัตว์ไม่อันตรายนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนกัดหรือโดนข่วน
ใช่
แมวตัวนั้นไม่ได้ฉีดวัคซีน เราก็ต้องไปฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะคะ เพราะน้ำลายแมวนะคะ อ่า บางทีมีอันตรายนะคะ
ค่ะ
ตัวต่อไปค่ะที่ครูรอบอกว่ามีขาหลายข้า
โอ ยครูรอ
โอ้ยขายาวมากเลยเด็กๆเคยเห็นไหมคะ
อันนี้เด็กๆน่าจะเคยเห็นบ่อยนะคะในช่วงหน้าฝนก็จะคลานออกมากัน
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ถ้าโดนกัดหรือโดนต่อยก็จะเป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าตะขาบค่ะ อ่า เด็กๆเจอที่ไหนก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ตัวนี้มีอันตรายนะคะ
ครูแล้วถ้าตัวเล็กล่ะคะครูเคยเห็นตัวเล็ก
ตัวเล็กเรียกตะเข็บใช่ไหมคะ ตัวเล็ก
ตัวตัวแบบนี้เราเป็นแดงๆอะค่ะ
อันนั้นก็อันตรายนะคะครูรอ
อ๋อ
ครูรอเจอครูรอก็จัดการเลยค่ะนะคะ อ่า เด็กๆดูนะคะ นี่นะคะสรุปนะคะ
จัดการไล่เขาไปที่อื่นใช่ไหมคะ
เด็กๆ ใช่ค่ะ เด็กๆตอบได้ใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ครูรอคะ แล้วก็ทิ้งท้ายนะคะ ก็คือสัตว์นะคะ มีหลายประเภทหลายชนิดนะคะ
ค่ะครู
ทุกตัวทุกชนิดเลย อัลเลาะห์เป็นผู้สร้างมานะคะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นอันตรายกับเรา แต่เราก็หลีกเลี่ยงได้ ไม่ควรทำร้ายเขานะคะ ไม่ใช่เห็น
ค่ะ
เห็นสัตว์ที่ว่าเหมือนผึ้งบินอยู่ เราครูสอนว่ามันอันตรายเอาไม้ตี บางทีก็ไม่สมควรนะคะเขายังไม่ทำร้ายเรานะคะเราก็
ไม่ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นอันตรายมากขึ้นค่ะเพราะว่าผึ้งเขาอ่ยู่ด้วยกันนะครู
ใช ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้อง เอ่อ ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็สัตว์ที่เลี้ยงอยู่ก็ดูแลสัตว์ด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยววันนี้หลังจากนี้เราจะไปพบกับกิจกรรมอะไรคะ
เราจะมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะเด็กๆ
นะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ
ไปดูกันค่ะวันนี้ทำอะไรกัน
ไปค่ะ ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะครูรอ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาพับหนอนกันค่ะ
นี่ นี่เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เอ๊ะพับยังไงเอ่ย
เด็กๆสามารถทำได้ค่ะไม่ยากค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามา มาเรียนวิธีการพับกันเลยค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะวันนี้
อุปกรณ์นะคะอันดับแรกเลยสิ่งที่เด็กๆต้องมีนั่นก็คือ กระดาษค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าที่บ้านเด็กๆมีกระดาษเป็นกระดาษสีเป็น เอ สี่ แบบนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ
ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัดนะคะอุปกรณ์ตกแต่งค่ะ
อืม
มีสี สีไม้นะคะทำไมเราถึงใช้สีไม้คะครู
ดินสอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้สีเทียนนะคะครูรอทดลองแล้วนะคะใช้สีเทียนนะคะหนอนของเราจะไม่คลานค่ะครูรอ
ค่ะ ค่ะ
มันจะหนักค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยใช้สีไม้นะคะ
ใช่ค่ะนั่นก็เป็นเหตุผลที่เราต้องใช้สี
ใช่ต่อไปนะคะดินสอนะคะ
ไม้นะคะ ค่ะ
แล้วก็กรรไกรค่ะ
ค่ะ
กรรไกรเป็นสิ่งของมีคมนะคะยังไงก็ให้ผู้ปกครอง
ค่ะให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ และสุดท้ายก็คือ หลอดดูดน้ำ
หลอดเอามาทำอะไรยังไม่บอกดีกว่าเนอะครูล้อยังไม่บอกยังไม่บอก
ยังไม่บอกค่ะยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวเราจะเก็บเป็นความลับอ่ะเริ่มต้นด้วยกับอะไรคะครูรอเริ่มเลยค่ะวิธีการแรกนะคะ
เริ่มต้นจากเราก็ วัดก่อนนะคะ ขอยืมของครูล้อหน่อย
นะคะเด็กๆ
ก็ประมาณ เด็กๆสามารถกะเอาได้เลยค่ะของครูล้อประมาณสามเซนครึ่งนะคะอันนี้ก็
นะคะ
อาจจะเป็น ขั้นตอนที่ผู้ปกครองต้องช่วยน้องนะคะ
ใช่ค่ะ สามเซนนะคะ ความกว้างสามเซน
ประมาณสามเซนครึ่งค่ะครูล้อ
ความยาวสิบห้าค่ะครูรอสิบห้าเซนติเมตรนะคะเด็กๆขั้นตอนนี้เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องตัวเลขไปด้วยนะคะ
สิบห้านะคะ ใช่ค่ะ
สิบห้านะคะ
ตัดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะอ่าก็จะตัดนะคะเด็กๆคะเด็กๆสามารถตัดเองได้นะคะแต่ก็ควรมีผู้ปกครองนะคะดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ค่ะเป็นเป็นกรรไกรของเด็กๆนะคะที่เป็นกรรไกรปลายยังไงนะคะครู
ปลายแหละเขาเรียกว่าปลายมนใช่ไหมคะแล้วก็เป็นกรรไกรเล็กๆนะคะอ่าถ้าเด็กๆตัดได้แบบนี้นะคะจะผ่านเกณฑ์ด้วยเลยค่ะ
ปลายมนใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิบห้าเซนติเมตรเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะเดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์นี้กันนะคะ
เสร็จแล้ว เราก็
พับยังไงเอ่ย
พับครึ่งใช่ไหมคะครู
พับครึ่งนะคะเด็กๆ
พับครึ่งไปเลยค่ะ ใช้มือกดๆรูดๆนะคะให้มันเรียบ
แบบนี้นะคะ พับครึ่งค่ะ
พับครึ่ง
อ่าเสร็จแล้วก็ทำไมคะกางออกนะคะแล้วก็พับไปถึงจุดกึ่งกลาง
ไปถึงตรงกลางใช่ค่ะ นี
นี่นะคะ
่
ทั้งสองด้านเลยค่ะ
ทั้งสองด้านเลย
ไม่ยากนะคะครูรอเด็กๆสามารถทำเองได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่านี่นะคะ เราก็จะได้ไซส์เล็กขึ้นมาหน่อยแล้วต่อไปแล้วก็พับไปอีกค่ะ
พับไปตรงกลางไปทบกันอย่างนี้ใช่ไหม่คะ
นี่นะคะใช ค่ะแล้วก็กางออกนะคะครูรอแล้วก็ พับเข้าตรงกลางอีกทีนึ
อ่ากางออกแบบนี้นะคะที่ครูเราบอกแล้วก็พับไป
ง อืม อีกทบหนึ่งนะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ
ก็ขอพับอีกข้างหนึ่ง
นะคะแบบนี้แล้วนะคะครูรอทันไหมคะ
ทันค่ะ อ่าได้เหมือนครูแล้ว
อ่านี่นะคะ เสร็จแล้วก็พับปิดเลยค่ะรอ อ่าแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัด ตัดมุมแหลมๆนะคะให้เป็นโค้งๆหรือจะเป็น เนี่ยอย่างนี้นะคะตัดมุมทั้ง
อันนี้สามารถตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ
อ่านะคะให้พวกเรา เดี๋ยวก็จะได้ทรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ
เปียกค่ะ
แล้วเราก็จะทำไมเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ มันจะเป็นหนอนยังไงคะเนี่ย
อุ้ย
อ่านะคะได้แบบนี้นะคะแล้วเราก็กางออกค่ะ นี่ค่อยๆคลี่ออกมานะคะ
โอ
เราก็จะได้เป็นแบบนี้โค้งๆแบบนี้นะคะ
้
เสร็จแล้วให้เด็กๆวาดตกแต่งลวดลายตัวหนอนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะ ก็ เด็กๆก็สามารถ ออกแบบ ลวดลายของหนอนน้อยของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอ
หนอนน้อยกระดึบกระดึบ
นะคะ เด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมนะคะครูรอการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มัดเล็กแล้วก็ใช้มือให้สัมพันธ์กับตาด้วย
จินตนาการความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วนะ สมมุติว่าผลงานเสร็จแล้วผู้ปกครองก็สามารถพูดคุยกับน้องได้นะคะ ว่าเออที่ทำไปเป็นหนอน เป็นหนอนเนี่ยชื่ออะไร หนอนชื่ออะไรเพื่อให้น้องนะคะ ได้เหมือนกับว่าได้พูดสื่อสารกับผู้ปกครองด้วยนะคะ
ค่ะ
เด็กๆลองพับดูนะคะ ไม่ยากเลย นะคะ หนอนน้อยนะคะ ใครเคยเลี้ยงหนอนบ้างไหมคะ คุณเราเคยเลี้ยงหนอนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
หนอนเป็นสัตว์ตัวเล็กๆน่ารักนะคะคุณรอนุ่มนิ่มค่ะ
<laughs>
โต โตขึ้นมาจะเป็นผีเสื้อนะคะคุณรอ
อืมเราชอบดูผีเสื้อเลยค่ะ
คุณรอดูผีเสื้อเยอะ
<laughs>
คุณดูคุณรอต้องดูเลี้ยงหนอนก่อนค่ะถึงจะเป็นผีเสื้อนะคะคุณรอ อ่าเด็กๆเคยเห็นหนอนที่ไหนบ้างเอ่ยหนอนเป็นสัตว์ตัวเล็กๆนะคะ น่ารักอัลลอฮ์สร้างขึ้นมามหัศจรรย์มากเลยนะคะถ้าเป็นหนอนผีเสื้อนะคะตอนเล็กๆเป็นหนอนโตมาก็จะเป็นดักแด้นะคะแล้วก็จะเป็นผีเสื้อแสนสวยค่ะ
ค่ะคุณรอดูตอนเป็นผีเสื้อเลยได้ไหมคะคุณรอ
โอ้ยครูดอค่ะข้ามขั้นตอนแล้วค่ะ
หาหนอนไม่เจออะค่ะ
อ่านี่นะคะเด็กๆลวดลายเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่าเด็กๆเห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวเราเก็บสีก่อน เห็นหนอนครูดอไหมคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยครูยังไม่ทันทำอะไรอย่าเพิ่งโชว์ค่ะอย่าเพิ่งโชว์
อุ้ยหนอนปิวค่ะ หนอนปิวค่ะ
ขอฝากเก็บด้วย
อ่านะคะ โอ้ยปิวเลยค่ะหนอน อ่านี่ค่ะเด็กๆเห็นหนอนครูร้อไหมคะ
อืม
นี่หนอนครูร้อยิ้มแฉ่งค่ะครูร้อ
อืมครูรอปากแดง <laughs> ยิ้มเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ วิธีการเล่นนะคะครูรอเมื่อกี้บอกว่าเรามีอุปกรณ์คือหลอดน้ำใช่ไหมคะ
ใช่
เราก็จะใช้หลอดนะคะเป่า แบบนี้นะคะให้หนอนนะคะค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปค่ะ
ค่ะลองดูไหมคะครูรอ
อ่าครูรอครูรอรอเลยค่ะครูรอจะเป็นกำลังใจให้ครูรอค่ะ
อ่า
อ่าเห็นไหมคะหนอนกระดึบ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 ไปกระดึบไปกระดึบไปอ่าจังหวะนะคะการเป่าก็ต้องมีจังหวะด้วยนะคะครูรอคือเป่าหยุดเป่าหยุดแล้วก็ต้องเป่าในช่วงของตรง ข้อหนึ่งสองสามสี่ตรงช่วงที่สี่นะคะอ่ะครูรอลองครูรอลองเป่าของครูรอสิคะช่วงนี้นะคะ เด็กๆดูนะคะ ไปไหมคะอุ้ยมันขี้เกียจเดินนะคะ โอ้เห็นไหมคะ เด็กๆคะเห็นไหมคะเมื่อกี้หนอนค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆลองทำที่บ้านนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ถ่ายคลิปตอนเป่ามาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
อ่าและเทคนิคสำคัญในการเป่าที่ครูล้อบอกเมื่อกี้นะคะ เราต้อง
ก็ต้องเป่าหยุดเป่าหยุดนะคะไม่ใช่เป่า
หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกนะคะ
ถ้าเกิดเป่าพรวดเดียวเลยเนี่ยหนอนจะไม่กระดึบค่ะมันจะวิ่งค่ะ
หนอนซิ่ง
เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องมีจังหวะนะคะ
หนอนมันจะซิ่งไปเลยค่ะ
เป่าแล้วก็หยุดเป่าแล้วก็หยุดแล้วก็ต้องเป่าในช่วงข้างบนนะคะ เด็กๆเป่าช่วงด้านหลัง
ใช่ค่ะประมาณหลังเนี่ยค่ะประมาณหลังช่วงที่เป็นโค้งนะคะครูล้อ
ใช่ค่ะนะคะสี่กับห้านะคะ ลองดูนะคะ คนไหนส่งคลิปมาเดี๋ยวคุณครูจะกดหัวใจให้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์